สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lost Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยนะครับก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดเพชรครับจำนวน 10,000 เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมด3โค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าใครไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้พี่มีการแจกเพชร 2,180 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครสเตฟฟี่ตัวนี้เลยนะครับก็จะได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับพี่จะแจกจำนวน 10 แพ็กเกจครับก็ราคา 1 แพ็กเกจก็ 1,199 เพชรนั่นเองนะครับก็ได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครของสเตฟฟี่เลยนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็พี่มีการแจกในส่วนของ skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับ1กระบอกสามารถเลือกรับได้เลยอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มาพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมนะครับบอกพี่มาได้เลยนะครับอยากได้กระบอกนี้นะครับหรือว่ากระบอกนี้บอกพี่มานะครับไม่ว่าเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่ากระบอกเก่าได้หมดเลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการจัดส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมนะครับได้หมดเลยนะครับนะบอกพี่มานะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรแผนชื่อนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของท่าทางนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของพวกชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่มีกติกานะครับในการรับของพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาไม่ยากเลยเนาะนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปดูโค้ดกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของ item code นะครับผม โอเคนะครับโค้ดอย่างแรกครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืน AK นั่นเองนะครับก็เป็นในส่วนของ AK มังกรขาวกระบอกนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็น AK Flaming Dragon นะครับผมนะครับมาแทบทุกคลิปเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้ โอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น SCAR ครับเป็น SCAR ชมพูนั่นเองนะครับอันนี้เลยนะครับนี่นะครับกระบอกนี้เนาะ SCAR ชมพูนะครับเป็น SCAR Cupid Love บวก damage 1นะครับอัตรายิง2ลบระยะ1เนาะนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ปืนแล้วก็ท่าทางครับก็จะเป็นในส่วนของท่าทางนั่งบัลลังก์อีกแล้วนะครับทุกคนครับนะครับเป็นท่าทางนั่งบัลลังก์กันอีกแล้วนะครับท่าทางนี้เลยนะครับเป็นท่านั่งบัลลังก์ Free Fire World Cup นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับข้าคือแชมป์นะครับยัดแค่นะครับโอเคนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนเป็นท่าอันนี้เลยนะครับเป็นท่าเรียกรถเนาะทุกคนครับนี่นะครับเป็นท่าเรียกรถนะครับผมนี่นะครับ Pump It Up นะครับผมนี่นะฮะโอ้โห ชื่อมันเรียกยากจริงๆนะครับนะครับโอเคนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยนะครับ10,000เพชรครับสามารถเติมได้10คนนั่นเองนะครับนะครับก็เป็นโค้ดเพชรนั่นเองเนาะนะครับก็เดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าทีมโค้ดอยู่ตรงไหนก็ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมกันก่อนดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็เป็นในส่วนของแดล่ามือสังหารอันนี้เลยนะครับนี่นะครับทุกคนครับนะครับก็เป็นในส่วนของชุดจากแรงล็อกนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับเป็น น่าจะเป็นชุดของ Assassin เนาะสำหรับอันนี้นะครับนะฮะได้เป็นพวก Assassin Cross อะไรประมาณนี้นะฮะ คือเฟี้ยวมากนะฮะอันนี้พี่เคยเล่นนะสำหรับเกมนี้เนาะคือเฟี้ยวจริงนะครับโอเคนะครับแล้วก็มันจะมีให้เลือก2อย่างที่เราไม่ต้องการพี่ไม่ต้องการอันเนี้ยนะครับโอเคแล้วก็เราก็กดตกกดไปนะครับแล้วก็มันจะมาประมาณว่าหมุน8ทีคือการันตีของแรประมาณนี้แหละนะครับก็ประมาณนั้นนะครับโอเคหมุนครั้งแรกก็เลยนะครับไป คือพี่ไม่เคยได้เลยนะอันเนี้ยแบบไม่เคยได้ครั้งแรกเลยนะ นะครับอันนี้หมุนนะครับ149นะครับโอ้โหน่าตกอยู่ประมาณ 2,000 3,000 เพชรอีกนะสำหรับคลิปนี้เนาะ เฮ้ยท่าทางใหม่เฮ้ยกังฟูไฟเดี๋ยวพี่ขอไปดูก่อนทุกคนเดี๋ยวพี่ขอไปดูท่าทางใหม่ก่อน เฮ้ย ได้เลยเหรอได้ท่าทางเลยเหรอ ไหนวะไหนท่าทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฮ้ยเฟี้ยวนี่นะครับโอ้โหเฟี้ยวจริงนะครับนี่โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนใส่แทนอันนี้ก่อนนะใส่แทนอันนี้ก่อนนี่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเฟี้ยวดูนี่นี่นี่อ๋อชอ โอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนี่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 ยัดเคนะครับกังฟูไฟยัดเคโอ้โหเป็นบูทลีเลยครับทุกคนครับ โอเคนะครับแล้วก็ไปหมุนกันต่อเลยครับ <laughs> เรามาเกลือกันต่อนะครับ เฮ้ยเฮ้ยก็มี skin ดาบด้วยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวเอ้ย399เลยว่ะ เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยว โอ้โห599ยัดเค พี่เหมือนที่พี่บอกอะทุกคนน่าจะตกอยู่ประมาณ1โอ้โห แม่ ได้ดาบ เห็นไหมว่าแล้วนะครับเขาเป็นในส่วนของเคนโดคาตานะนะครับ โอ้1,500อ๋อ อันนี้เดี๋ยว พี่คิดหนักเลยนะครับนะคือแป้งแพงมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ซื้อได้นะครับสำหรับชุดอันนั้นเนาะคือมันก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับเดี๋ยวขอดูในส่วนของ skin ดาบกันก่อนนะครับ เฮ้ยดาบไฟเย็ดเค โอ้โห นี่นี่นี่โอ้เฟี้ยวจัดนะครับโอ้โหแม่เย็ดดาบไฟโอ้โหเฟี้ยวเกินนะครับโอ้โห อันเก่าชิดซ้ายไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเอาดาบไฟกันต่อนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดาบไฟเป็นเอาชุดนะ1,500นะครับผมนะ แสดงว่าคลิปนี้เฮ้ยเราหมดกันประมาณ 3,600 เพชรเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับโอ้โหคือเยอะอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะครับหมุนไปเลยนะครับหมุนไปเลยนะครับของไม่ต้องมีนะครับโอเคตกลงไปเดี๋ยวพี่ค่อยแอบไปแอบเติมเอาก็ได้นะครับนะโอเคเดี๋ยวพี่ขอดูชุดผู้หญิงก่อนดินะครับ เฮ้ยนี่โอเค มันเป็นชุด Assassin นะฮะเหมือนพี่บอกอะไรนี่เลยนะครับเป็น Angel Assassin นั่นเองนะครับแต่ทรงผมน่ารักมากนะครับ น่ารักมากนะฮะทรงผมเนี่ยแล้วก็อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็พี่ขอดูเสื้อก่อนดิ ฮึบเสื้อ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวนะครับโอเคนะครับแล้วก็หน้ากากครับเฮ้ยหน้ากากน่ารักน่ารักน่ารักแล้วก็ทรงผมนี่โคตรน่ารักไปใหญ่เลยเย็ดเคเป็นประมาณอาราเล่เลยทุกคน <laughs> เป็นเหมือนอาราเล่อะนะครับทุกคนน่าจะรู้จักกันเนาะสำหรับอาราเล่นะครับโอเคนะฮะก็ถือว่าคุ้มไหมไม่รู้นะครับไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะครับนะพี่แต่พี่คิดว่าน่าจะคุ้มแหละไม่ใช่ได้ skin ดาบอันนี้มาแต่ถ้าไม่เอามาขายในราคา9สัก900เพชรอันนี้ มันจะเป็นอะไรที่แบบทำร้ายจิตใจกันมากนะคุณพี่เจมส์ <laughs> ถ้าเอามาขาย900เพชรนี่มันจะเป็นอะไรที่กินใจมากเลยนี่นะครับโอ้โหเฟี้ยวจัดนะครับ โอ้แม่เช็ดโอ้ holy shit man โอ้โหเฟี้ยวเกินนะครับ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเราก็ได้อยู่นะครับนะในคลิปนี้นะครับแล้วก็มีสเตฟี่เปิดขายทุกคนอันนี้ที่พี่บอกว่าพี่จะแจกนั่นเองนะครับแล้วก็ skin ลูกซองใหม่นะครับมาสุ่มสักครั้งหนึ่งนะครับ ฮึบโอ้โห ก็มีชุด Evolution นะครับเป็นAK มังกรอันนี้เลยนะครับเป็น AK Midas นั่นเองนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป แจกโค้ดกันนะครับนะสำหรับ item code ครับเดี๋ยวพี่พาไปเติมกันเลยดีกว่านะครับสามารถเติมได้เนาะนะครับ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับ item code นะฮะนี่เลยเติมกดเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็แลก item code ตรงนี้เนาะนะครับก็เดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่า item code อยู่ตรงไหนอีกนะอันนี้เดี๋ยวพี่จะเติมให้ดูแค่อันเดียวก่อนเนาะนะครับโอเคนะครับเติมเข้าไปอันเดียวก่อนนะครับนี่เลยนะครับนี่นะครับสำหรับ Free Fire โค้ดนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขอ copy โค้ดสักครู่นะครับผมนี่เลยนะครับโอ้โห คือเฟี้ยวเอาง่ายๆคือเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวจริงนะครับทุกคนครับโอ้โห โอเคนะครับไหน item code พี่หายไปทุกคนครับสักครู่ครับนี่เลยนะครับสำหรับ item code ครับเดี๋ยวพี่เติมให้ดูนะครับนี่นะครับกดวางโค้ดไปนะครับเอาลั่นลั่นลั่นนะครับโอเคกดใช้งานรหัสไปเลยนะครับตกลงไปเลย นี่นะครับขอแสดงความยินดีการจะส่ง item เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้มาเป็นส่วนของ Creator การบล็อกนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะครับโอเคนะครับก็มันสามารถเติมได้เนาะมันสามารถเติมได้ทุกคนเลยแหละนะครับสำหรับโค้ดนี้นะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนี่นะครับโอ้ของมันจะไม่เข้าไปอยู่ในกล่องจดหมายนะแล้วก็โค้ดอย่างอื่นนะครับของจะเข้าไปอยู่ในกล่องจดหมายเลยนะครับแต่น้องๆจะทันหรือไม่ทันมันอยู่ที่ดวงของน้องๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพี่พาไปดูดาบนะครับ skin ดาบ แม่ง เฟี้ยวจริงนะครับไหน skin ดาบนี่เลยนะครับ เฮ้ยนี่โอ้โห เฟี้ยวจัดนี้ทุกคนแม่เป็นไฟนะครับมันเป็นไฟเลยเว้ยนี่ครับโอ้โห คือแบบ แม่งไม่มีไม่ได้ครับทุกคนครับเย็ดเข้ คือแบบถ้าไม่มีนี่คือ โอ้โหเท่มากของไม่ต้องมีทุกคนดาบไฟยัดแค่โอ้โห คือแบบอวยเกินนะครับอวยมากอวยมากนะครับบอกก่อนอันนี้อวยมากนะครับก็ อย่าลืมนะฮะมาแต่ว่าด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้กับความเกินของพี่ด้วยนะครับผมนะคือแบบไม่เคยได้ครั้งแรกเนี่ยกดในส่วนของพวกกิจกรรมต่างๆเนาะนะครับใครทักเฟซมาเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับในคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวพี่ไปสุ่มในส่วนของกล่อง skin ปืนให้ดูสักครั้งดีกว่านะครับก่อนจบคลิปเนาะนะครับไปเดี๋ยวเราสุ่มกันเลยดีกว่าไม่ใช่กล่อง skin ปืนอีกเป็นกล่อง Diamond Royale นั่นเองนะครับอันนี้เลยนะครับพอดีว่าตั๋วมันเหลือครับทุกคนตั๋วมันเหลือนะครับโอเคนะครับอีก10 ครั้งครับผมกดไปเลยนะครับ เอ้ยกล่องทอง อันแน่อันแน่ เฮ้ย โล่งโล่งไม่ใช่หรอกพี่กลัวไม่ว่าจะได้แล้วคือเลข lucky พี่มันเยอะแล้วไงจะเอาไว้สุ่มรอบหน้าไว้ทุกคนครับนะครับพี่กลัวมันจะได้เว้ย โอเคนะครับผมไม่ได้นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กับอ้าวหลอนก็อย่าลืมกดไลค์กับความเกลือของพี่ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนเจาะเจาะเจาะ <laughs> อยากชอบเลยท่านนะโอเคนะครับทุกคนครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายนี่เอาแชร์ไปจุ๊บๆบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนครับผมจุ๊บๆโค้ดอยู่ด้านล่างคลิปนะครับใต้คอมเมนต์พี่ฝากผมให้แล้วก็อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย ปิ้วจุ๊บๆปิ้ง